พระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎกนั้นเป็นปิฎกที่สอง เรียกว่าคัมภีร์ ที่สอง ที่จริงแล้วน่าจะบอกมาตั้งแต่ต้นว่าพระวินัยปิฎกนั้น มีหนังสือยี่เอ่อแปดเล่ม เล่มหนึ่งถึงแปด พอมาถึงพระสุตตันตปิฎกนี่มียี่สิบห้าเล่ม จากเล่มที่เก้าไปถึงเล่มที่สามสิบสาม หนาๆทั้งนั้นนะนะ เพราะคำสอนนั้นมีมาก พระพุทธเจ้าสอนอยู่สี่สิบห้าปีนี่ก็มีเรื่องเยอะ ข้อธรรมะเยอะ ที่ธรรมะเยอะเพราะพระพุทธองค์ทรงประกอบด้วยพระกรุณา แล้วก็ เป็นภควาคือผู้สามารถจำแนกแจกแจงธรรมะ ให้เหมาะแก่คน ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ ทุกสถานภาพ ตั้งแต่ คนยากจนเข็นใจ ถึงคนที่มีอันจะกิน แล้วคนถึงคนร่ำคนรวยเป็นเศรษฐีเป็นพราหมณ์ เป็นกษัตริย์ ก็มีธรรมะที่ ใช้กันได้ สาธารณะก็มีจำเพาะเจาะจง คนกลุ่มนั้นๆก็มี เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจึงมีมาก ที่เป็นพระสูตรอย่างที่ว่าแล้ว ยี่สิบห้าเล่ม มีตั้งแต่ หมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าหมวดหกหมวดเจ็ดหมวดแปดหมวดเก้าหมวดสิบไป แล้วก็มี รูปแบบต่างๆที่ทรงแสดง เพื่อให้คนได้รู้ได้เข้าใจว่าที่ตนปฏิบัติอยู่นั้นถูกหรือไม่ ถ้าถูกแล้วจะให้ถูกยิ่งขึ้นได้อย่างไร ถ้า ยังไม่ถูกจะได้ถูกขึ้นให้มันดี ให้พบกับความสุขนั่นแหละ ห่างไกล ทุกข์ยากลำบากนะก็อยู่ตรงนั้นพระสูตรแนะนำปฏิบัติง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆ ก็ด้วยประการฉะนี้นะ พระสูตร น่าศึกษาน่าอ่านนะ อ่านแล้วเข้าใจง่ายสบายๆ